สถานภาพของฮุนเซนเนี่ยนะครับมันไม่อยู่ในสถานภาพเหมือนเดิมเพราะว่าจากการที่บริหารประเทศเนี่ยทั้งแพ้ไทยนะครับแล้วก็ทั้งเศรษฐกิจภายในพังเนี่ยแล้วก็มาอำนาจเนี่ยเริ่มบีบโดยเพราะจับไอ้เฉินจื่อเนี่ยจีนจับเฉินจื่อขึ้นศาลไปแล้วนะครับเพราะนั้นเป็นไปได้ที่วันนี้ประชาชนเริ่มอดรนทนไม่ไหวนะครับแล้วก็จีนเองก็บีบเรื่องการย้ายฐานการผลิต นะครับในในกัมพูชาว่าเนื่องจากว่าถูกเผาโรงงานถูกไหมครับ เพราะผมเชื่อว่าฮุนเซนตอนนี้สถานการณ์การคลังมันล้มละลายแล้ว ไอ้การที่มันไม่มีเงินจ่าย ราชการมันเนี่ยเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วเพราะว่าหลักฐานมันฟ้องคือหนึ่งต้องกู้ ไอ เอ็ม เอฟ สองธนาคารล้มสามไอ้เฉินจื่อเงินที่ฮุนเซนมีส่วนกับเฉินจื่อถูกยึดไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาท
ศึกภายนอกที่ว่าอิรุงตุงนังยังแก้สถานการณ์ไม่ได้ หลายประเทศจับตามองกัมพูชาในฐานะอาชญากรระดับโลก และแทบจะเหมือนไม่เป็นมิตรที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านรอบๆตัว เปิดศึกกับเขาไปทั่ว แบบชนิดที่ว่าไม่ดูศักยภาพทางการทหารของตัวเองเลย และถึงแม้ล่าสุดจะมีการหยุดยิงสงครามยกที่สองไปแล้ว ก็ใช่ว่าประเทศไทยจะอยู่อย่างสงบสุข เพราะยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดดังอยู่แนวตะเข็บชายแดนมาจากฝั่งกัมพูชาเป็นระยะระยะซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายกัมพูชาก็ออกมาปฏิเสธอีกตามเคย มิหนำซ้ำยังกุเรื่องกล่าวหาไทยเป็นคนสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเอง สำหรับพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งแรก แต่เกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้ง ล่าสุดเพจ Facebook คัดข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อชาตินิยมเขมรเริ่มคุมไม่อยู่ กัมพูชาบนก้าวแรกของเส้นทางอันตรายกับบทเรียนเยอรมนีที่โลกไม่เคยลืม ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของฮิตเลอร์ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาที่ลากยาวมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูเหมือนจะถูกแช่แข็งลงชั่วคราว หลังข้อตกลงหยุดยิงภายใต้การไกล่เกลี่ยจากนานาชาติ แต่สันติภาพนั้นอยู่ได้เพียงไม่กี่วัน เช้าตรู่วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปืนครกถูกยิงข้ามแดนเข้ามายังเนิน สี่หกเก้า ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บทันที ฝ่ายกัมพูชาออกแถลงการณ์อย่างรวดเร็ว ระบุว่าเป็นความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน พร้อมแสดงความเสียใจอย่างเป็นทางการ แต่ในหมู่นักวิเคราะห์ความมั่นคงทั้งไทยและต่างประเทศ คำถามเดียวกันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ อาวุธที่ต้องผ่านการตัดสินใจหลายชั้น แบบปืนครก จะเป็นอุบัติเหตุได้จริงหรือ สัญญาณอันตรายเมื่อรัฐบาลเริ่มสั่ง แต่กองกำลังไม่เชื่อ เหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่การยั่วยุโดยนโยบายรัฐแต่กำลังสะท้อนสิ่งที่อันตรายกว่านั้นคือ รัฐบาลพนมเปญอาจเริ่มคุมกองกำลังของตัวเองไม่อยู่ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความขัดแย้งชายแดนถูกใช้เป็นเครื่องมือปลุกกระแสชาตินิยมเขมรอย่างเข้มข้น เพื่อกลบปัญหาการถ่ายโอนอำนาจสู่ฮุนมาเน็ต เพื่อเบี่ยงจากวิกฤตเศรษฐกิจหลังโควิด และเพื่อปิดปากเสียงวิจารณ์ภายในประเทศ สื่อรัฐ โซเชียลมีเดีย ที่รัฐควบคุม และการปราบปรามฝ่ายเห็นต่าง ถูกใช้เป็นเชื้อไฟอย่างต่อเนื่อง แต่ปัญหาของไฟชาตินิยมคือ จุดง่าย ดับยาก เยอรมนีหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประวัติศาสตร์ที่น่าขนลุก หากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์โลก เคยเห็นภาพแบบนี้มาแล้ว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เยอรมนีแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่กองทัพแนวหน้ายังเชื่อว่ายังไม่แพ้ในสนามรบ ความพ่ายแพ้ถูกโยนให้รัฐบาล พลเรือนที่ยอมเซ็นสนธิสัญญาแวร์ซาย ความเชื่อนี้ถูกเรียกว่าตำนานการแทงข้างหลัง มันหล่อเลี้ยงความโกรธ ความอับอาย และความรู้สึกว่าชาติถูกขาย และในที่สุดเปิดทางให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ และพรรคนาซีขึ้นสู่อำนาจ ด้วยคำสัญญาเดียวคือ เราจะทวงศักดิ์ศรีคืน คุ้นคุ้นไหม ศักดิ์ศรีคำนี้ที่ทั้งผู้นำเขมรและชาวเขมรท่องเป็นวาทะประจำใจ แต่กัมพูชาอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้น แต่นี่คือก้าวแรก กำลังปรากฏความจริงก็คือ กัมพูชาในวันนี้ยังไม่ใช่เยอรมนีปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม แต่รูปแบบบางอย่างเริ่มซ้อนทับกันอย่างน่ากังวล ว่าง่ายๆคือก้าวแรกเมื่อรัฐบาลพนมเปญจำเป็นต้องถอย เพราะความจริงทางทหารและเศรษฐกิจ การปิดด่าน รายได้คาสิโนและการท่องเที่ยวหาย ความเสี่ยงสงครามเต็มรูปแบบ การยอมรับอุบัติเหตุและการหยุดยิง กลับถูกกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งมองว่าอ่อนแอ ขายชาติ แทงข้างหลังทหารแนวหน้า ในสภาพแบบนี้ คำสั่งจากรัฐบาลกลางอาจเริ่มไม่ศักดิ์สิทธิ์ หน่วยทหารระดับพื้นที่อาจเลือกตีความว่าหน้าที่ของตนคือปกป้องศักดิ์ศรีชาติ ไม่ใช่ทำตามการเมือง และเหตุการณ์ อาร์ พี จี เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจเป็นเพียงสัญญาณเตือนแรก ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ใช่รัฐบาลล้ม แต่คือใครจะขึ้นมาแทนหากวันหนึ่งเกิดการสูญเสียพื้นที่พิพาท หรือข้อตกลงสันติภาพที่ถูกตีความว่าอัปยศ ซ้ำด้วยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ สังคมกัมพูชาอาจเข้าสู่ภาวะเดียวกับเยอรมนีหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เปิดพื้นที่ให้ผู้นำชาตินิยมสุดโต่งคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นนายทหารรุ่นใหม่ หรือนักการเมืองที่ท้าทายตระกูลฮุน หรือตัวแทนจากชาติมหาอำนาจ โดยวาทกรรมเดิมที่โลกเคยเห็นมาแล้ว แก้แค้น ทวงคืน ทำให้ชาติยิ่งใหญ่อีกครั้ง แบบที่ฮิตเลอร์อ้างอาณาจักรไร สำหรับกัมพูชาคงเป็นอังกอร์ใหม่ และนั่นจะไม่ใช่จุดจบของปัญหาไทยกัมพูชา แต่คือจุดเริ่มต้นของความรุนแรงที่ควบคุมยากยิ่งกว่าเดิม อาจลามไปเป็นปัญหาของอาเซียน บทสรุปประวัติศาสตร์อาจไม่ซ้ำรอยแบบถ่ายเอกสาร แต่บทเรียนจากเยอรมนีชัดเจนเสมอว่า เมื่อชาตินิยมถูกจุดติดจนกลายเป็นไฟป่า และรัฐบาลไม่สามารถควบคุมมันได้ ไฟนั้นจะเผาผลาญทุกอย่าง รวมถึงตัวรัฐบาลเอง และลามไหม้ไปถึงเพื่อนบ้าน กัมพูชาในวันนี้ยังอยู่แค่ก้าวแรก คำถามคือ พนมเปญจะหยุดเดินทันเวลา หรือจะปล่อยให้ไฟลุกต่อไป จนวันหนึ่ง โลกต้องตั้งคำถามใหม่ว่า ฮิตเลอร์เขมรจะถือกำเนิดขึ้นหรือไม่ สัญญาณเตือนดังขึ้นแล้วตั้งแต่เช้าวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ก็คือวันนี้สถานภาพของฮุนเซนเนี่ยนะครับมันไม่อยู่ในสถานภาพเหมือนเดิมเพราะว่าจากการที่บริหารประเทศเนี่ยทั้งแพ้ไทยนะครับแล้วก็ทั้งเศรษฐกิจภายในพังเนี่ยแล้วก็มหาอำนาจเนี่ยเริ่มบีบโดยเฉพาะจับไอ้เฉินจือจีนจับเฉินจือขึ้นศาลไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวฮุนเซนเองเนี่ย ก็มีปัญหาคือ ไม่อยู่ในความไว้วางใจของขั้วอำนาจในกัมพูชาก็คือทั้งสมรังสีแล้วก็ทั้งพลเอกเตียบันแล้วก็ทั้งเจ้าฟ้าจักราวุธ นะแล้วจีนเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้บีบฮุนเซนทุกทาง เพื่อจะให้ฮุนเซนลงจากอำนาจโดยเฉพาะวันนี้กองทัพลาวเนี่ยเคลื่อนเข้ามาที่ชายแดนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮุนเซนเจอศึกทุกด้านทั้งศึกนอกศึกในซึ่ง ฮุนเซนเป็นคนก่อขึ้นเอง เพราะนั้นเป็นไปได้ที่วันนี้ประชาชนเริ่มอดรนทนไม่ไหวนะครับแล้วก็จีนเองก็บีบเรื่องการย้ายฐานการผลิต นะครับในในกัมพูชาเพราะเนื่องจากว่าถูกเผาโรงงานถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับเพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้ฮุนเซนเนี่ย ไม่อยู่ในความเชื่อถือความเชื่อมั่นของคนในกัมพูชาอีกแล้ว คือฮุนเซนจะโกหกนะช่างเนี่ยแต่ความจริงเนี่ยมันสวนทางที่ฮุนเซนพูดนะแม้ทั้งฮุนเซนบอกเมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยหยุดเพราะว่าฮุนเซนประกาศเป็นวันชัยชนะซึ่งมันไม่ใช่เพราะคนที่ชนะเขมรแดงจริงคือเวียดนาม แล้วฮุนเซนก็หักหลังเขมรแดงไปเข้ากองทัพเวียดนามแล้วก็หักเฮงเฮงสำลินด้วยนะครับหักหลัง ก็มันเป็นไปได้นะว่าฮุนเซนเคยใช้ไปบัตร ไอ โอ นะครับกับทาง คนกัมพูชาซึ่งวันนี้ ฮุนเซนก็เจอเหมือนกันแต่ไม่ใช่ ไอ โอ เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะผมเชื่อว่าฮุนเซนวันนี้ฐานะการการคลังมันล้มละลายแล้ว ไอ้การที่มันไม่มีเงินจ่าย ค่าราชการมันเนี่ยเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วเพราะว่าหลักฐานมันฟ้องคือหนึ่งต้องกู้ ไอ เอ็ม เอฟ สองธนาคารล้มสามให้เฉินจือเงินที่ฮุนเซนมีส่วนกับเฉินจือถูกยึดไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ย เฉพาะอเมริกายึดไปห้าแสนล้านแล้วประเทศอื่นยึดไปอีกห้าแสนล้าน เพราะนั้นสถานะการเงินของฮุนเซนผมเชื่อว่าวันนี้มีปัญหา แน่คือฮุนเซนหมดตัว นะเพราะการดำเนินนโยบายต่างประเทศก็ผิดพลาดการดำเนินนโยบายในประเทศก็ผิดพลาด การบริหารเศรษฐกิจก็ผิดพลาด นะครับ คือวันนี้เป็นขาลงของฮุนเซนนะ
อืม
ก็ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะฮุนเซนอวสาน ไอ้ตระกูลฮุนเนี่ยในประเทศกัมพูชาเพราะมันทำก่อกรรมทำเข็ญไว้กับคนกัมพูชาเยอะมาก แล้วผมเชื่อว่าบาปกรรมที่มันเอาจรวดยิงเข้ามาโดยที่ประชาชนไทยที่ไม่รู้เรื่องและไม่เกี่ยวสงครามต้องเสียชีวิตบาดเจ็บ อันนี้ก็เป็นบาปกรรมที่ฮุนเซนปรับนะครับ คือคนกัมพูชาเนี่ยที่ผมบอกอ่ะ พอมันเจอเผด็จการแบบลอนนอนนะมันก็มาเจอความโหดเหี้ยมของเขมรแดง แล้วเสร็จแล้วก็เจอกองทัพเวียดนามบุกเข้ามานะฆ่าคนเขมรก็คือหันไปทางซ้ายก็โดนฆ่าหันไปทางขวาก็โดนฆ่าแล้วพอเสร็จปุ๊บก็เจอฮุนเซนมาเป็นผู้หาประเทศเป็นผู้นำเผด็จการสี่สิบปีคุณคิดว่ามันจะเป็นเวรกรรมของทั้งประชาชนและกองทัพมันหรือเปล่าถูกไหมครับแล้วกองทัพมันไม่มีศักยภาพรบกับไทยก็แพ้รบกับลาวก็แพ้รบกับเวียดนามก็แพ้ แล้วมันก็แพ้มาตลอดตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้วถูกไหมครับ คือ
อืม
ทหารเขมรเนี่ยผมไม่เห็นมันชนะอะไรก็คือพญาละแวกเนี่ยนิสัยก็ไม่แพ้ฮุนเซนนะครับชักศึกเข้าบ้านหักหลังไม่มีสัจจะ จนสมเด็จพระนเรศวรท่านต้องกีทาทัพไปตัดหัวพญาละแวกแล้วเอาเลือดมาล้างเท้าอ่ะ นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ฆ่ากันเองภายในอ่ะพอพอในยุคย้อนหลังหลังกลับไปตั้งแต่นายพลลอนดอนขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยการปฏิวัติรัฐประหารนะเสร็จแล้วก็ถูกเขมรแดงล้มเขมรแดงก็ถูกเวียดนามล้มแล้วคุณคิดดูว่าทหารกัมพูชามันจะมีความสามารถอะไร นะเพราะมันโดนแต่ ประเทศอื่นนะมาลุกลานนะเสร็จแล้วมันก็เป็นอะไรฮะก่อนที่มันจะเป็นยกนายพลลอนนอนมันก็ถูกฝรั่งเศสปกครองถูกไหมครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็ฝรั่งเศสเองก็เอาเปรียบคนกัมพูชาทุกอย่างเอาทรัพยากรออกไปจากประเทศจนวันนี้ไม่เหลืออะไร เนี่ยก็คือตำนานของ กัมพูชาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันมันก็ยังผิดซ้ำซากแล้วก็ได้ผู้นำที่แบบ เหมือนพญาละแวกคุณคิดดูว่ามันเป็นเวรกรรมของประเทศนี้ มันเหมือนคำสาปของพระชัยวรมันที่ ที่ที่เจ็ด นะครับ